สวัสดีวันจันทร์ครับ เก้าเกิกพลลั่นถ้าลบคลิปเลิกคุยทั้งอำเภอ พร้อมจบคดีฟ้องร้อง ติ๊กซีโร่ออกงานพร้อมครอบครัวครั้งแรกในวาระครบรอบแต่งงาน ยี่สิบเก้า ปี ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีเช้าวันจันทร์ด้วยค่ะ
ครับผมต้องบอกว่านอนยังไม่หายง่วงเลยนะฮะวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเจอกันวันจันทร์อีกแล้วอ่ะเริ่มต้นด้วยความสดใสนะฮะอยู่กับอูและน้องเอมนะครับ
อืม <laughs> ถูกต้องค่ะ แต่ข่าวแรกของเราเนี่ยค่อนข้างจะดราม่าที่ขอบตาดำเพราะว่าตามติดอยู่ตั้งแต่คืนวันศุกร์จำได้เลยเอ็มอยู่ในห้องอัดโอ้โหไลน์ส่งมาตึ้ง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 เพื่อนถามว่า
อืม ฮะ ส่งมาถามว่าเอ๊ะมันยังไงนะเรื่องนี้เหรอ
อัปเดตหน่อยซินะคะ
อ๋อปรากฏคนยืมเงินนะฮะสิ้นเดือนไม่ใช่
ไม่ใช่เราเคยได้ยินคำว่าสงครามนางงาม
เออ
มีแต่ในละครอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะสำหรับดราม่าล่าสุดเลยของกองประกวดนะคะ เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบ เข้ากับรายการของเรามากเส้นทางสู่ เอ็ม ยู ทีนั่นเองนะคะอ่ะเรื่องนี้นะคะโดยถูกชี้แจงค่ะผ่าน
ครับผม
Facebook ของเรียกว่าเป็นคณะทีมงานละกัน
ครับ
คนหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องราวที่ผู้จัดการนางงามคนหนึ่งพี่อู๋บอกว่าแฝงตัวเข้าไปเป็นทีมงานของกองประกวด
อืม
ยิ่งกว่าละครอีกนะซึ่งงานนี้ค่ะผู้อำนวยการกองประกวดอย่างพี่ปุ้ยพี่ณะเลยต้องออกมาชี้แจงสักหน่อยนะคะบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็ผู้เข้าประกวดดังกล่าวเนี่ยเราขอไม่บอกแล้วกัน
ฮะ ครับ
ว่าเป็นใครนะคะเป็นตัวเต็งเลยที่แฟนๆ
ชื่อสองพยางค์ก็แล้วกันอะ
ค่ะคล้ายๆชื่อพิธีกรคนหนึ่งแล้วกันนะคะที่ตามเชียร์
ครับผมสมมุติว่าอักษรย่อด้วยไหมถ้าจะใบ้ขนาดนี้ไม่ต้องแล้วอืม
ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะแล้วก็ทางนี้นะคะไม่ขอพูดถึงชื่อของผู้เข้าประกวดคนนั้นเพราะจะเป็นการตอกย้ำนะคะทีมงานคนดังกล่าวค่ะก็ได้คานเข่านะคะเข้ามากราบขอโทษแล้วก็ยอมรับว่าตนเองเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงของนางงามพี่ปุ้ยก็บอกอีกว่าการที่เป็นพี่เลี้ยงนางงามเนี่ยไม่ผิดนะแต่ผิดตรงที่สมัครเข้ามาเป็นทีมงานและมีการเซ็นสัญญากันแล้วแถมยังเข้าไปประชุมตอนอยู่ในกองนะคะซึ่งก็ตีเนียนด้วยไม่ขอข้องเกี่ยวกับนางงามแล้วมีคนมาบอกตอนแรกพี่ปุ้ยบอกว่าก็ไม่เชื่อนะจนกระทั่งเนี่ยรู้ความจริงทำเอาช็อกกันมากที่สำคัญนะคะมันไม่แฟร์กับนางงามคนอื่นๆทั้ง
ครับ ครับ
ยี่สิบเก้า
ฮะ
คนนะคะเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ขอให้เป็นเรื่องของนางงามท่านนั้นละกันว่าตัดสินใจยังไงทางกองก็จะจัดการตามกระบวนการนะคะแต่ให้โอกาสค่ะให้น้องเนี่ยถอนตัวออกไปเองค่ะ
อ่านะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมีการแถลงจากทางกองประกวดนะฮะเห็นบอกว่าพี่ปุ้ยจะออกมาแถลงด้วยตัวเองด้วยยังไงเดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกันนะฮะก็
อืม ใช่ค่ะ แต่ที่แฟนนางงามอยากฟังพี่อู๋คืออย่างนี้อยากฟังทางฝั่งของผู้เข้าประกวดด้วยว่าจริงๆเรื่องมันเป็นยังไงแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้องเขาจะมาแถลงหรือเปล่าตอนแรกบอกจะมาวันนี้แต่เห็นว่าก็เงียบๆไป
ฮะ น้องคนนั้น ครับผมคือก็ยังมีแฟนนางงามบางส่วนที่เขาเขาก็มองว่าอยากจะให้น้องได้ไปต่อแต่ว่างานนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการรักษามาตรฐานกฎเกณฑ์ของการประกวดด้วยเพราะตั้งแต่ติดตามมาก็คงยังไม่เคยเห็นข่าวในลักษณะทำนองนี้เกิดขึ้นนะครับอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวรอความชัดเจนจากทางกองประกวดก็แล้วกันนะครับไปกันที่เรื่องนี้เรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นสำหรับเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
โอ้โหดราม่ากันมายาวนานเหมือนกันสำหรับคุณเจนนี่ใช่ไหมกับน้องก้าวนั่นเอง
อืม ครับ ใช่นะครับคือคุณเจนนี่เนี่ยเขาได้ไปออกรายการหนึ่งก็มีการพูดถึงว่าเนี่ยเขาพร้อมนะสำหรับ
เฮ้ย
การจ่ายเงินหนึ่งล้านบาทให้กับน้องก้าวเกริกพลนั่นเองนะครับแต่ทางฝั่งน้องก้าวบอกไม่ทันแล้วเพราะว่าจะฟ้องแล้วไงนะครับทางฝั่งน้องเก้าก็ออกมาชี้แจงพร้อมกับทนายเจมส์นะฮะซึ่งไม่ค่อยมีเวลานอนมั้งเดี๋ยวนี้
<laughs> ค่ะ เพราะว่าคุณเจมส์เหมือนจะทำหลายคดีเหลือเกินนะ
โอ้หลายคดีมากจริงๆนะครับที่เป็นข่าวล่าสุดเนี่ยก็มองว่า คือมีคนโจมตีน้องเก้าว่าเห็นแก่เงินถึงขั้นนี้เลยนะแล้วก็ตนเองก็บอกว่าไม่เคยได้รับการติดต่อโดยตรงจากพี่เจนนี่เลยพี่เจนนี่เคยส่งข้อความมาใน
อืม
Facebook แต่ไม่เปิดอ่านเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วควรจะให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจแทนน้องเก้าว่าอย่างนี้นะฮะซึ่งก็มีคนกลางเข้ามาเจรจาให้ตอนแรกคนกลางเสนอเงินให้ สามแสน บาท
เอาไหม
แต่เดี๋ยวก่อนเท่านั้นยังไม่พอเพิ่มให้อีกเป็น
ค่ะ
ห้าแสน ห้าแสนก็ยังไม่พอ
ไม่จบอีก
ให้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งปรากฏว่าคือน้องก้าวก็มองว่าตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คือให้ฝั่งของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยลบคลิปเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นการฟ้องคดีละเมิดลิขสิทธิ์ไงนะครับคำขอท้ายฟ้องก็คือขอให้ลบชิ้นงานนี้ออกไป
ไม่เอาค่ะ อ่า
นะซึ่งตามกระบวนการทางกฎหมายแล้วเนี่ยเตรียมขึ้นศาลไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้น้องก้าวยังย้ำด้วยนะฮะบอกว่าเจตนาคืออยากจะให้ลบคลิปเพราะว่าไม่อยากจะให้มีหน้าตนหรือว่าเสียงของตนเองไปอยู่ในคลิปแล้วก็มีการหารายได้จากตรงส่วนนี้ครับอ่ะฟังเสียงน้องก้าวกันหน่อยละกันนะฮะวันนี้น่าจะมาพร้อมกับทนายใช่ไหม
อืม
ก็คือหนูยืนยันว่าไม่ได้ขอสามล้านเขาใช่ไหม
ไม่ได้ขอครับ
น้องสื่อมวลชนเนี่ยตั้งคำถามมานะครับว่าผมมาฟ้องคดีอะไร ผมบอกว่าผมฟ้องคดีละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงนะครับ คราวนี้เขาถามว่าในส่วนของแพ่งได้ฟ้องมาด้วยไหมผมบอกว่าแพ่งผมยังไม่ได้ฟ้อง เขาถามว่าถ้าฟ้องจะฟ้องเท่าไหร่ ผมก็เลยบอกว่าถ้าฟ้องก็ประคงจะประมาณสามล้าน โดยเอาฐานรายได้ของน้องก้าวเนี่ยเป็นหลัก เพราะตอนนี้นะวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าฐานรายได้ของเอ่อน้องเจนนี่เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นก็เงียบกันไป จนผ่านมาถึงวันศุกร์ก็ฟ้องกัน แค่นั้นเองพอฟ้องมาก็ตัวเลขล้านหนึ่งเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยเพิ่งมาได้ยินเมื่อวันก่อนนี่เองว่าน้องเขายินดีจะจ่าย ซึ่งคนกลางเนี่ยก็ไม่ได้มาบอกผมไงว่าเขายินดีจะจ่ายล้านหนึ่งนะครับ
อันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องของน้ำใจมากกว่า ถ้าเกิดเป็นน้ำใจให้ตั้งแต่แรกก็คงไม่เกิดเรื่อง
คำฟ้องที่ผมฟ้องไปเนี่ยคือการละเมิดลิขสิทธิ์คำขอท้ายฟ้องคือขอให้ลบชิ้นงานนะครับ นี่คือผมขอผมไม่ได้ลบแค่มิวสิกวิดีโอนะ ขอให้ลบเพลงด้วย หมดเลยครับ
แน่นอนครับผมก็บอกไปแล้วครับ คือผมไม่อยากให้เอาเสียงผมแล้วก็ หน้าผม ไปสร้างรายได้ครับ เพราะว่าผมไม่เสียดายครับ ก็หมายว่าก็จบกันไปเลยครับ
อืมเท่าที่ฟังดูตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีรถทัวร์บางคันย้ายฝั่งไปลงแล้วตอนแรกไปลงทางฝั่งของเจนนี่ตอนนี้อาจจะมีมาลงทางฝั่งก้าวบ้างเนื่องจากว่าอะตอนแรกเนี่ยนะฮะดูเหมือนจะได้
ค่ะ เจนนี่
เจ็ดสิบ สามสิบ ซึ่งตัวเงินจำนวนนี้มันก็เยอะประมาณหนึ่งแต่ว่าทีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาต้องการจะให้ลบคลิปละในฝั่งของศิลปินน้องเอมคือเราเองก็เป็นศิลปินมีการ
ค่ะ มันไม่จบ ให้ลบคลิป
featuring กันเกิดขึ้นปกติแล้วเขา
ค่ะอืม
มีสินน้ำใจกันยังไงฮะเรื่องนี้
คือเรารู้สึกว่าน้ำใจอาจจะเป็นข้อตกลงแรกที่เจนนี่อาจจะไม่เคลียร์ อันนี้อาจจะเป็นอาถ้ามองอาจจะเป็นความผิดของฝั่งคุณเจนนี่ที่ไม่ได้เคลียร์ค่าใช้จ่ายตรงนั้นไป
เออ ครับ
แต่พอการที่เราไป featuring กับคนอื่น อันนี้ก็ยากเหมือนกันที่เราจะไปเรียกร้องรายได้
อืม อืม
แล้วรวมถึงเรียกร้องให้เขาลบคลิป
ครับผม
แต่ถ้าเป็นเอมนะถ้าเอมเป็นคุณเจนนี่เอมลบให้
เอาเหรอแล้วเราทำไงอ่ะเราไม่เสียดายอ่ะแล้วยอดวิวตอนนี้เลิกคุยทั้งอำเภอตอนนี้มันสามร้อยห้าสิบล้านวิวนะ
ลบให้ คือเอ็มว่าคนคนเขาติดเพลงเราไปแล้วแหละก็น่าจะโอเคละ
อ๋อเดี๋ยวค่อยทำใหม่
ค่อยทำใหม่หาคนมาร้องใหม่
ครับผมชัดเจน
ครับผม
<laughs> อ่ะก็
อ่ะไปต่อกันดีกว่า
ไปไปไป
เราข้ามดราม่าทั้งสองดราม่าก่อนนะคะ
ครับ
ไปข่าวของพี่ติ๊กชีโร่ดีกว่า ตอนนี้เขาก็ออกงานพร้อมกับทั้งภรรยาแล้วก็ครอบครัวหลังจากที่
อืม คนนี้เนี่ยพี่ติ๊กเนี่ยเขาก็เป็นโค้ชของน้องก้าวด้วยในสมัย
อ่ะใช
The Voice Kids เรายังหนีกันไม่ไปไหนนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับน้องก้าว
่ ถูกต้อง ไม่ไม่พ้น ใช่ค่ะ ครบรอบเท่าไหร่รู้ไหมพี่หู
เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเก้า ปีที่แต่งงานกันมานะคะกับคุณภรรยาคนสวยนะคะคุณอ้อนั่นเอง
ว้าว
แล้วก็ลูกสาวทั้งสองคนนะคะ ชาเม แล้วก็น้องยาหยีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว มีพี่เสกโลโซเหรอโอ
อ่าโดยพี่ติ๊กนะคะเผยว่างานแถลงข่าวที่จัดขึ้นนะคะเป็นการจัดงานแบบรวบยอดทีเดียวเลย
้ไลฟ์โค้ชของผม ครับ
ทั้งเรื่องของเพลงใหม่นะคะ แล้วก็ครบรอบแต่งงานลูกสวยนะเนี่ย
อืม
ยี่สิบเก้า ปีนะคะของตนแล้วก็ภรรยานะคะแล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของตนด้วย
ดี ครับ
นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งสำหรับเพลงนี้ค่ะ เอ็ม วี เพลง Time Machine นะคะ เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วให้กับคุณภรรยา แต่เพิ่งมีโอกาสค่ะได้ทำมิวสิกวิดีโอนั่นเอง
เพลงนี้ก็คือเอ่อเป็น ความคิดในแบบที่อยากจะเป็นตัวแทนของทุกครอบครัวนะครับเป็นตัวแทนของทุกคนที่มีความรักเนี่ยได้ย้อนเวลากลับไป ในช่วงเวลาที่มันเป็นความรักที่สวยงาม
ก็ต้องขอบคุณพี่พี่ติ๊กมากเลยที่ที่ที่แต่งเพลงให้อ้อแล้วก็ ทำให้มันเกิดขึ้นอ้อก็มีความสุขมากๆ
ผมดีใจที่สุดเลยที่ลูกๆนะครับก็มาร่วมงานนี้ทำให้ทุกอย่างมันเติมเต็มความฝันของคุณแม่
ก็จริงๆ ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะลองในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ตอนนี้คือเขินไหมคะเวลายืนอยู่ต่อหน้าสื่ออย่างนี้
เขินค่ะกล้องเยอะ <laughs> ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ เพราะเป็นเหมือนเป็นออกสื่อครั้งแรกเลย
แหมคุณอู๋ชมไม่หยุดเลยนะ โอ้ยลูกสาวน่ารักลูกสาวสวยค่ะ
น้องชาเมกับน้องยาหยีเนี่ยอยู่มาจนถึงวันนี้เพิ่งจะได้เห็นลูกสาวพี่ติ๊กนะครับอ่ะไปดูกันที่เรื่องราวความรักของคู่นี้คุณพีทพัชระนะฮะมีรักใหม่แล้วก็น้องมินนี่นั่นเองนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ความรัก
อ่ะ
happy ดีทุกอย่างเลยแต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยเท่าไหร่เพราะว่าเขาอยากจะเก็บความรักเอาไว้เป็นเรื่องส่วนตัวเหมือนกันเพราะบางทีเนี่ยการเปิดไปลงรูปลงคลิปไปเยอะๆอ่ะเดี๋ยววันหนึ่งเลิกกันขึ้นมาสมมติมันก็มีดราม่าเข้ามาอีกนะครั่บอ่ะฟังเสียงคุณพีทซะหน่อยฮะ
ลงตัวนะ ใช
ว่าดีครับผมว่า happy ดีนะคือผมว่าบางอย่างมันอยู่เป็นแบบ private มันก็ดีอะแต่ public ไปมันก็ลำบาก ผมก็ใช้ชีวิตปกติของผมอะก็ นักแสดงก็เป็นอาชีพหนึ่งนะนึกออกไหมเราก็เหมือนเลิกงานเราก็มีชีวิตส่วนตัวของเราก็ใช้ชีวิตแบบส่วนตัวแหละ ผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องปกปิดนะ มันไม่ใช่เรื่องแบบผิดบาปนึกออกไหมคนเราจะชอบกัน คนเราจะมีความสุขมันไม่ใช่เรื่องแปลก ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมีแหละ
ก็ชัดเจนเคลียร์กันไปนะคะว่าคบกันแต่อาจจะไม่ได้เปิดมากเท่าก่อนนั่นเอง
ครับ <laughs> เขาเรียกว่ามีบทเรียนเหมือนกัน
อ่ะประมาณนั้นนะคะวันนี้หมดเวลาของ
นะฮะ
Pop News Daily แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมที่นี่ PPTVHD สามสิบหก ค่ะ วันนี้เอ็มและพี่อูลาไปก่อนค่ะ
วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ